ส่องภาพล่าสุด น้องอัยวา-น้องอัญญา ลูกสาวบีมกวี โดนตกเข้าเต็มๆ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปส่องภาพล่าสุด น้องอัยวา-น้องอัญญา ลูกสาวบีมกวี ออยอติพร งานนี้โดนตกเข้าเต็มๆ เรียกได้ว่าเป็นครอบครัวแห่งปีสำหรับบีมกวีตันจรารักษ์ และภรรยาคนสวย อย่างออยอติพร ที่ต้องบอกเลยว่างานนี้น้องพีน้องทีกลายเป็นลูกชายแห่งชาติไปแล้ว และเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารัก อย่างน้องอัยวา-น้องอัญญา เรียกได้ว่าน่ารักสุดๆ แถมอาเฮียฝาแฝด น้องพีน้องที ก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆ ล่าสุดทางด้านบีมกวี อัปเดตความน่ารักของลูกสาว น้องอัยวา-น้องอัญญาวัยขวบเศษๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตอนนี้สองสาวน้อยน่ารักน่าเอ็นดูมากๆ แถมยังอารมณ์ดีสุดๆ ตกพี่ๆแฟนคลับเข้าด้อมได้เพียบ จะน่ารักขนาดไหนไปชมจากภาพกันได้เลย